สวัสดีครับพบกับผมแม็กวินครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ1คู่เน้นที่ให้ไปเมื่อคืนนี้นะอตาลันต้าครับเปิดกดไปถึง3ประตูต่อ0นะผมบอกแล้วใครตามผมมาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้ผมก็หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมอีก1คู่นะในลีกลาลิก้าสเปนครับคู่นี้น่าจับตามองมากครับแต่ก่อนอื่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาหรือว่าลาลิก้าสเปนนะหรือว่าจะเป็นลีกเอิงลีกวันลีกทูนะผมจัดหนักจัดเต็มไว้ภายในกลุ่มนะพี่ๆท่านใดนะสนใจนะปัดขวาจิ้มที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ของผมไว้ได้เลยครับเพื่อเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับวันนี้นะอาราเบสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโรนาครับคู่นี้น่าสนใจมากๆนะผมบอกได้เลยว่าอาราเบสครับมีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆนะ3นัดรวดเลยครับที่เขาชนะติดต่อกันมานะและผลงานในบ้านเขานะล่าสุดนะผมบอกได้เลยครับเพิ่งเอาชนะเซลตาบิโกมาถึง3-0ครับและก่อนหน้านี้ก็เอาชนะมาดริดมาถึง2-0นะในบ้านตัวเองนะครับยังถือว่าจัดจ้านในบ้านของตัวเองอยู่เสมอนะสำหรับทางด้านของอาราเบสครับเรามาดูทางด้านคิโรนากันบ้างนะฟอร์มนอกบ้านของคิโรนานะล่าสุดนะครับถึงแม้จะเอาชนะลาสพาสมามาถึง2-0นะแต่ก่อนหน้านี้ครับฟอร์ม5นัดล่าสุดของเขานะไม่เคยเอาชนะใครมาได้เลย5นัดติดๆนะครับนะแล้ววันนี้ครับยังขาดตัวผู้เล่นไปถึง2ตัวครับอย่างควนเป้ครับแล้วก็โลก้านะผมมองว่าวันนี้ครับโมเมนตัมเทไปทางด้านเจ้าบ้านมากกว่านะครับผมฟันธงเลยครับ วันนี้นะคู่นี้ครับลองอาราเบส 0.5 ครับปาดนิ่มแน่นอนครับใครตามผมมาครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนพี่ๆท่านไหนอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมครับคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบส่วนตัวให้เลยนะแล้วเจอกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ